เอาไปที่หลัง
สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ผ่านมาทางห้วยทับทัน ห้วยทับทันแวะมาซื้อ ปีกไก่ครับ ห้วยทับทันศรีสะเกษ บรรยากาศยามเช้าๆเวลา 7:26 นาทีครับทุกคน วันนี้สิลงไปกรุงเทพครับ แวะซื้อ ไก่ย่างห้วยทับทัน
เอาข้าวเหนียวบ่พ่อใหญ่
เอาอยู่ ไก่ย่างห้วยทับทันครับทุกคน
30 บาท
นี่บรรยากาศยามเช้าๆ โอ้
ได้ที่มัน หมกยังเนี่ย อันนั้นหมก หมูใส่อันวุ้นเส้นบ่ เอาบ่หมูใส่ มันหมกหน่อไม้บ่นี่แม่
นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าๆ ห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทัน
น้ำนะคะน้ำเด้อ
ทางถนน 226ครับทุกคน
กลางขาวๆ ของนี่
ได้ไหม ไปนั่ง ว่าแล้ว
จ้า
ยายสแกนได้บ่บ่มีเงิน
สแกนของทุกคนก็ได้ค่ะ
บ่
ขลามครับขลาม
มัน
มาละร้อยจ้ะ
ที่ร้านก็มีบ่ อ่ะซอยแล้วซื้อไหม
มาไหนคะ
มาหนึ่งก็พอ
มัดกบาท
มาละร้อย
มันละ100บ่
จ้า นี่สี่
ฮะ จะบาท40บ่
ตัวนี้อัดเสียร้อย
ฮะ
ตัวนี้ต้นเสียร้อยนี่ค่ะ
เสียร้อย
จ้าตั้งสองขาวสองไม่ใช่ถุงไหน
ซอยแล้วซื้อ เอาใส่ถุงนะยายสแกนใส่กันกับร้านนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาของ ไปมาถึงกับเบิร์ตตะควรกินในทาง กันเริ่ม ได้ดอก ไปซื้อแล้วไป แล้วบาท ของคนน้ำเลือดเลยนึงนะจ๊ะ